สวัสดีครับผม Sammy นะครับ วันนี้พบกับ อี พี สอง สอนเบสเพลงข้างกายนะครับ วันนี้มาท่อนเวิร์สกันต่อเลยนะครับ ท่อนเวิร์ส ท่อนเวิร์สประกอบไปด้วยคอร์ดเหมือน intro เลยนะครับ คอร์ด E B C sharp นะครับ คอร์ด E G sharp แล้วก็ F sharp นะครับ เล่นงี้สองชุดคอร์ดนะครับ โอเค ในเพลงเนี่ย เรามาดูการเล่นแบบง่ายๆเลย อ่า วันนี้จะมาสอนเพื่อนจับมือวางเลยนะครับ เปิดคอร์ดดูไปด้วยนะครับ อ่า ดูคำแรกนะครับ คงไม่ลวงหลอกใช่ไหมครับ สังเกตว่าคอร์ด E ใช่ไหมครับ คงไม่ลวงหลอก คอร์ด E เนี่ยจะตรงกับคำว่าลวง เราจะดีดคอร์ดครั้งเดียวก่อน ให้ตรงจังหวะ ก็คือจะดีดคอร์ดให้ตรงกับคำร้องนั้นน่ะ คงไม่ลวงหลอก คอร์ด E มันจะอยู่บนหัวคำว่าลวงใช่ไหมครับ เราก็ดีดไปเลยทีเดียว คงไม่ลวงหลอก ที่บอกเธอไป ที่บอกเธอไปเนี่ย คอร์ด B จะตรงคำว่าบอก แล้วก็ C sharp เนี่ยจะตรงคำว่าไปนะครับ คงไม่ลวงหลอกที่บอกเธอไป เธอไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องคอร์ด E นะครับ เธอไม่ต้องห่วง แล้วก็ G sharp minor กับ F sharp minor จะตรงกับคำว่า ให้มันเป็นไป อ่า นี่ครับ ดูนะครับ ดีดตามนะครับ คงไม่ลวงหลอกที่บอกเธอไป เธอไม่ต้องห่วง ให้มันเป็นไป นี่ครับ ต่อไปนะครับ แล้วทุกๆอย่างใช่ไหมครับ คอร์ด E เนี่ยจะตรงกับคำว่าทุก แล้วทุกๆอย่าง ทุกๆรอบที่สอง แล้วทุกๆอย่าง จะผ่าน จะผ่านคำว่า B คำว่าผ่านคอร์ด B จะผ่านเธอไป C sharp minor กับคำว่าไป กับฉัน กับฉัน คอร์ด E นะครับ G sharp minor ริทึมเดิม ตาวตาดาว อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้พอได้แล้ว เราก็มาลองดีดครั้งเดียวก่อน แล้วก็ตามเพลงนะครับ เราก็จะได้ริทึมเพลงโดยที่เราแบบไม่ต้องพะวงเรื่องกระเดื่องมาก แต่ให้ให้ดีดตามคำร้อง คงไม่ลวงหลอก บอกไป ต้องให้ไปทุกๆ จะผ่านเธอไปกับฉัน ริทึมปามปามโอเค ก็จะได้แล้ว ดีดแค่ทีเดียวก่อนนะครับ ยังไม่ต้องใส่ลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ แบบเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า โอเค ใครยังไม่ได้เนี่ย ย้อนคลิปกลับไปดูได้เลยนะครับ เราจะไปกันเร็วเลยนะครับ ต่อไป อ่า พอเราได้แล้ว พอดีดตามริทึมแล้ว เราก็จะมาดู ลูกเล่นนิดนึง ท่อนแรกเนี่ยคงไม่ลวงหรอกที่บอกเธอไปอะไรเนี่ย จนถึง ให้มันเป็นไปเนี่ย มันยังไม่มีลูกเล่นอะไร เราก็ดีดไปเลยทีเดียวได้เลยแบบเมื่อกี้เลย คงไม่ลวงหรอกที่บอกเธอไป เธอไม่ต้องห่วงให้มันเป็นไป โอเคประมาณนี้ มันยังไม่มีลูกเล่นใช่ไหมครับ พอรอบที่สองเนี่ย มันจะเริ่มมีลูกเล่นแล้ว แล้วทุกๆอย่าง จะผ่าน จะผ่าน จะผ่านนะครับ ลูกเล่น ตึงดึงดึง ให้มันตรงกับคำว่าผ่าน ตึงดึง ให้คอร์ด B เนี่ยมันลงคำว่าผ่าน จะผ่าน จะผ่าน อ่า แล้วทุกๆอย่างจะผ่าน อ่า แล้วทุกๆอย่างจะผ่านนะครับ จะผ่าน คราวนี้ ต่อไป B minor แล้วก็ C sharp minor มันจะมีลูกเล่นนิดนึงในในชุดคอร์ดที่สองเนี่ย แล้วทุกๆอย่างจะผ่านเธอไป อ่า ตื้อดือ ดาวดาวดาว ไปที่ E flat ก็คือเส้นที่สาม ช่องที่หกเนี่ย ดึงดาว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 อ่า ดิวดิวกลับมาที่ C sharp minor ดึงดิวดิวผ่าน อืม อ่า นิดนึง แล้วก็ไปกับฉัน อ่า เล่นรวม แล้วทุกๆอย่างจะผ่านเธอไป กับฉัน อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ G sharp minor ปาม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  อืม ตามตาม อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค อ่ะ เราก็จะได้แล้วนะครับ ท่อน verse นะครับ โอเค เราก็เล่นเนี่ย เล่นไปตามเพลงเนี้ย เราก็เล่นได้แล้ว มันจะค่อนข้าง ตรงแล้ว คราวนี้มันก็จะมีท่อนแบบเป็น rhythm ของมันนะครับ เป็น คงไม่ลวงหรอก ที่บอกเธอไป มันจะมีดีดและหยุด อ่า ดีดและหยุดให้มันเป็นแบบ ให้มันมีความแน่นขึ้นนะครับ คงไม่ลวงหรอกที่บอกเธอไป เธอไม่ต้องห่วง ให้มันเป็นไป แล้วทุกๆอย่าง จะผ่านเธอไป กับฉัน อ่า วิธีการดีดก็คือ คงไม่ลวงหรอก อ่า ก่อนที่จะไปเนี่ย เราก็หยุดก่อน คงไม่ลวงหรอก คงไม่ลวงหรอก ที่บอกเธอไป เธอไม่ต้องห่วง ให้มันเป็นไป อ่าก่อนที่เราดีดคอร์ดต่อไปก็คือหยุดก่อนหยุดและดีดต่อ คงไม่ลวงหรอกที่บอกเธอไปเธอไม่ต้องห่วง ให้มันเป็นไป แล้วทุกๆอย่าง จะผ่านเธอไป กับฉัน อ่าค่อยๆฝึกอย่างนี้ไปนะครับพอ พอเราเริ่มแบบ ชินแล้วอ่ะมันจะเริ่มแบบมันจะเริ่มเข้ามือแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเป็น ghost note แต่มันไม่ใช่ ghost note มันเป็นแบบว่าเป็น rhythm ดีดให้มันแน่นขึ้นนะครับ คงไม่ลวงหรอกที่บอกเธอไป เธอไม่ต้องห่วง ให้มันเป็นไป แล้วทุกๆอย่างจะผ่านเธอไปกับฉัน อ่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องค่อยๆฝึกไปนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ไปย้อนดูวิดีโอได้นะครับผมอันไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ย ก็ ไม่รู้จะจะสอนยังไงให้ดีอันนี้ก็เหมือนเพื่อนสอนเพื่อนนะครับไม่มีอะไรมีอะไรไม่เข้าใจให้ลองถามคอมเมนต์มานะครับผม ตรงไหนที่ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อี พี สองนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เวลาไม่ค่อยมีนะครับต้องขออภัยด้วยที่ล่าช้านะครับผมโอเคตรงไหนไม่เข้าใจคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปตอบอีกทีโอเคครับบ๊ายบาย